สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการทดลองใน lab ที่ ห้า นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องเอนทาลปีของการเกิดปฏิกิริยาระหว่างกรดแก่กับเบสแก่นะครับ ซึ่งวัตถุประสงค์ของของ lab ที่ ห้า นี้ก็จะ ให้นักศึกษาได้ทดลองแล้วก็คำนวณปริมาณความร้อนที่ได้จากปฏิกิริยาระหว่างกรดแก่กับเบสแก่นะครับ โดยใช้ แคลอริมิเตอร์อย่างง่ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์การทดลองกันก่อนนะครับ ว่าประกอบด้วยประกอบด้วยอะไรบ้าง แล้วก็มีสารเคมีอะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์ตัวแรกเลยก็จะมีตัวแคลอริมิเตอร์นะครับ ตัวนี้ซึ่งเป็น แคลอริมิเตอร์อย่างง่ายนะครับ ก็จะทำมาจากกล่องโฟมนะครับ แล้วก็ มันก็จะมี ตัวฐานของมันนะครับ ลักษณะแบบนี้แล้วก็มีมีฝาปิดนะครับ ตัวฝาปิดก็จะมีช่องสำหรับเสียบแท่งแก้วคนนะครับ แท่งแก้วคนที่ใช้เราก็จะเป็นแท่งแก้วคนลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็จะเสียบแท่งแก้วคนเข้าไปที่ ตัวฝาของมันนะครับ แล้วก็ ตัวส่วนประกอบของตัวแคลอริมิเตอร์นี้ก็จะมีบีกเกอร์นะครับ ขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับ ใส่ลงไปนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดฝานะครับ แล้วก็นำแท่งแก้วคนนี้วางใส่ลงไปในตัว บีกเกอร์ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น แคลอริมิเตอร์ที่เราใช้ในการทดลองสำหรับแลบที่ห้านะครับ ถัดมานะครับ ก็จะมี เทอร์โมมิเตอร์นะครับ ที่วัดอุณหภูมิได้ในช่วง ศูนย์ถึงร้อยองศาเซลเซียสนะครับ อย่างน้อยสอง สองอันนะครับ แล้วก็มีแท่งแก้วคนนะเมื่อกี้พูดถึงไปแล้วนะครับ ซึ่งอยู่ในแคลอริมิเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ แล้วก็มีบิวเลตนะครับ บิวเลตขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร นะครับ สองอันนะครับ ไว้สำหรับตวงสารละลายนะครับ แล้วก็จะมีกระบอกตวงนะครับ ขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับ สองอัน แล้วก็มีบีกเกอร์ขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับ อย่างน้อย สองใบนะครับ แล้วก็มีน้ำกลั่นนะครับ น้ำกลั่น ที่อุณหภูมิห้องก็คืออันนี้นะครับ แล้วก็น้ำกลั่นร้อนนะครับ ก็คือตอนนี้เราเอาน้ำกลั่นมา ต้มบน hot plate นะครับ เพื่อให้ความร้อนกับมันนะ อุณหภูมิที่ที่นำมาใช้ในการทดลองก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ องศา หรืออาจจะต่ำหรือว่าสูงกว่านั้นได้เล็กน้อยไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็จะมีสารละลายอีกสองตัวนะครับ ก็คือสารละลายกรดไฮโดรคลอริกนะครับ เข้มข้น สอง โมลาร์นะครับ คือขวดสีชานี้นะครับ แล้วก็ สารละลาย โซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับ ความเข้มข้น สองจุดศูนย์ห้า โมลาร์นะครับ อุปกรณ์แล้วก็สารเคมีก็จะมีเท่านี้นะครับ ต่อมาเราก็จะมาดูวิธีการทดลองนะครับ การทดลองแบบนี้ก็จะมีทั้งหมด สาม ตอนด้วยกันนะครับ ตอนที่หนึ่งก็จะเป็นการเปรียบเทียบเทอร์โมมิเตอร์นะครับ ซึ่งเราก็จะนำเทอร์โมมิเตอร์นะครับ อย่างน้อย สอง อันนี้นะครับ มาจุ่มลงไปในน้ำกลั่นนะ น้ำกลั่นที่อยู่ในบีกเกอร์นะครับ เพื่อ ดูว่า ค่าที่อ่านได้ของเทอร์โมมิเตอร์ทั้งสองอันนี้ใกล้เคียงกันหรือไม่นะครับ เราก็จุ่มลงไปนะครับ ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งเพื่อให้ อุณหภูมิมัน คงที่นะครับ แล้วก็ เปรียบเทียบดูว่าเทอร์โมมิเตอร์ทั้งสองอันนี้อ่านค่าได้ใกล้เคียงกันหรือไม่นะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเรามีเทอร์โมมิเตอร์มากกว่าสองอันเนี่ยนะครับ ให้เราเลือก เทอร์โมมิเตอร์สองอันที่อ่านค่าได้เท่ากันหรือใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้ผมได้เลือกเทอร์โมมิเตอร์ที่อ่านได้ค่าใกล้เคียงกันแล้วมาสองอันนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดในกรณีที่นักศึกษา ใช้เทอร์โมมิเตอร์ที่ อ่านค่าของอุณหภูมิของน้ำกลั่นแตกต่างกันเกิน ศูนย์จุดสอง องศาเซลเซียสเนี่ยก็ต้องมีการปรับแก้ค่าที่อ่านได้นะครับ โดย ถ้าเรายึดเทอร์โมมิเตอร์หมายเลขหนึ่งนะครับเป็นหลักก็คือสมมุติว่าผมเรายึด เทอร์โมมิเตอร์ทางขวามือของผมเนี่ยเป็นหลักเนี่ยเทอร์โมมิเตอร์ทางซ้ายเนี่ยอ่านได้เท่าไหร่เนี่ยเราก็ต้องปรับปรับบวกลบตามเทอร์โมมิเตอร์ อันทางขวานะครับ หรือเราอาจจะใช้เทอร์โมมิเตอร์ทางซ้ายเป็นหลักก็ได้ แล้วก็ให้ปรับเทอร์โมมิเตอร์อันทางขวามือของผมเนี่ย ตามเทอร์โมมิเตอร์ทางซ้ายนะครับ โดยบวกหรือลบตามค่าที่มันแตกต่างกันนั่นเองนะครับ แต่ว่าเทอร์โมมิเตอร์สองอันที่ผมโชว์อยู่ตอนนี้เนี่ยเป็นทั้งสองอันนี้อ่านค่าได้ ใกล้เคียงกันอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะใช้เทอร์โมมิเตอร์สองอันนี้ในการทดลองในตอนต่อไปนะครับ หลังจากนั้นนะพอเราได้เทอร์โมมิเตอร์ที่อ่านค่าได้ใกล้เคียงกันหรือเท่ากันทั้งสองอันแล้วสองอันแล้วเนี่ยครับเราก็จะติดฉลากนะครับ หรือว่าเขียนหมายเลขประจำเทอร์โมมิเตอร์นะครับว่าเทอร์โมมิเตอร์หมายเลขเทอร์โมมิเตอร์อันอันแต่ละอันเนี่ยมีหมายเลขอะไรก็คือจะมีเทอร์โมมิเตอร์หมายเลขหนึ่งนะครับ อันนี้แล้วก็เทอร์โมมิเตอร์หมายเลขสองก็คืออันนี้นะครับ ต่อมานะครับ เราจะมาดูการทดลองตอนที่สอง ตอนที่สองเราก็จะ มาทำการทดลองเพื่อหาค่าความจุความร้อนของตัวแคลอริมิเตอร์นะครับ ซึ่งก็คือตัวกล่องโฟมที่ผมอธิบายไปแล้วในตอนต้นนะครับ ก็คือตัวนี้เนาะ ซึ่งข้างในก็จะมีบีกเกอร์ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร อยู่หนึ่งใบ แล้วก็มีแท่งแก้วคนนะครับ เราจะนำเทอร์โมมิเตอร์นะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับ ที่เราทำเครื่องหมายไว้นะครับ หมายเลขหนึ่งเนี่ยใส่ลงไปในช่องนะครับ ช่องของที่ฝาที่ฝามันจะมีช่องอีกช่องหนึ่งนะครับ สวมลงไป นะครับ ลักษณะแบบนี้ นะครับ จากนั้นเนี่ยครับเราก็จะ ตวงนะครับสารตวงน้ำกลั่นนะครับ น้ำกลั่นปริมาตร ห้าสิบมิลลิลิตร นะครับ ลงไปใน บีกเกอร์ที่อยู่ในแคลอริมิเตอร์นะครับ เราก็จะเติมน้ำกลั่นลงไปนะครับ เราก็ยกฝาพร้อมกับตัวเทอร์โมมิเตอร์ออกมาก่อนนะครับ วางไว้ด้านข้างแล้วก็ นำบีกเกอร์ที่อยู่ในแคลอริมิเตอร์นี่ออกมา แล้วก็ อ๋อเราต้องตวง ด้วยกระบอกตวงนะครับ ห้าสิบมิลลิลิตร โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้น้ำกลั่นอุณหภูมิห้องนะครับ ปริมาตร ห้าสิบมิลลิลิตร นะครับ แล้วเราก็จะนำน้ำกลั่นที่ตวงได้ ห้าสิบมิลลิลิตร นะครับ เทลงไปใน บีกเกอร์นะครับ ที่อยู่ใน แคลอริมิเตอร์นะครับ จากนั้นเราก็จะบรรจุกลับลงไปในแคลอริมิเตอร์ แล้วก็ นำฝานะครับที่มีแท่งแก้วคนแล้วก็ ตัวเทอร์โมมิเตอร์หมายเลขหนึ่งนะครับวางลงไป ลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีเพื่อให้อุณหภูมิมัน ให้เทอร์โมมิเตอร์มันอ่านค่าอุณหภูมิของน้ำกลั่นที่ที่แน่นอนนะครับ นี้สมมุติว่าผ่านไป สิบ นาทีแล้วนะครับ เราก็จะ มาตวงตัวน้ำกลั่นร้อนนะครับ ที่เราจะนำมาผสมกัน ตัวน้ำกลั่นร้อน เราจะตวงใส่บีกเกอร์อีกใบหนึ่งนะครับ ตอนตอนที่เราตวงน้ำกลั่นร้อนนี่นะครับ ให้เรากลั้ว น้ำกลั่นร้อนลงไปในกระบอกตวงก่อนนะครับ จากนั้นเราก็จะเทน้ำกลั่นร้อนนะครับ ลงไป ปริมาตร ห้าสิบมิลลิลิตร นะครับ ครับ พอได้ปริมาตร ห้าสิบมิลลิลิตร แล้วนะครับ เราก็จะ สวม วางใส่เทอร์โมมิเตอร์ลงไปเพื่ออ่านค่าอุณหภูมิที่แน่นอนนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ เพื่อให้ตัว เทอร์โมมิเตอร์มันขยายตัวแล้วอ่านค่าที่แน่นอนนะครับ ว่ามีค่าอุณหภูมิของน้ำกลั่นร้อนเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้สมมุติว่าอุณหภูมิมันคงที่แล้วนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ หกสิบ หกสิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ เราก็จะนำ น้ำกลั่นร้อนนะครับ เทลงไปใน บีกเกอร์ที่อยู่ในแคลอริมิเตอร์นะครับ จากนั้นก็วางตัวแท่งแก้วคนแล้วก็เทอร์โมมิเตอร์ลงไป นะครับ แล้วก็ปิดฝาแล้วก็คนให้เข้ากัน การคนก็คือให้ดึงแท่งแก้วขึ้นลงนะครับ เมื่อน้ำกลั่นอุณหภูมิห้องกับน้ำกลั่นร้อนเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็จะ จับเวลาแล้วก็จะเริ่มบันทึกนะครับ ค่าอุณหภูมิ ของเทอร์โมมิเตอร์ที่อ่านได้เนี่ยทุกๆครึ่งนาทีนะครับ เป็นเวลา ห้า นาทีนะครับ สมมติว่าตอนนี้ครบครึ่งนาทีแล้วนะครับ เราก็จะอ่านค่าอุณหภูมิของเทอร์โมมิเตอร์นะครับ ที่อยู่ในแคลอริมิเตอร์ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ แล้วเราก็จะบันทึกค่านะครับ แล้วหลังจากนั้น ที่เวลาหนึ่งนาทีเราก็จะบันทึกค่าถัดไปนะครับ แล้วก็บันทึกไปเรื่อยๆจนกระทั่ง ครบเวลา ห้า นาทีนะครับ เราก็จะได้ข้อมูล ของอุณหภูมิของ น้ำกลั่นหลังจากที่ผสมกันแล้วระหว่างน้ำอุณหภูมิน้ำกลั่นน้ำกลั่นอุณหภูมิห้องกับน้ำกลั่นร้อนนะครับ เป็นเวลาเป็นเวลา ห้า นาทีนะครับ อันนี้ก็จะเสร็จการทดลองในตอนที่สองนะครับ ต่อไปจะเป็นการทดลองตอนที่สามนะครับ ตอนนี้สมมุติว่าเราการทดลองที่สองเราเสร็จแล้วนะครับ เราก็ นำบีกเกอร์กับน้ำกลั่นออกมานะครับ แล้ว เราก็จะ วางตัวบีกเกอร์ใบใหม่ลงไปนะครับ แล้วก็ปิดฝาเหมือนเดิม แล้วเราก็จะมาตวงสารละลายนะครับ สารละลาย กรดไฮโดรคลอริกนะครับ กับสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ลงไปในบิวเรตนะครับ สารละลายตัวแรกก็คือ กรดไฮโดรคลอริกนะครับ เราใช้ปริมาตร ห้าสิบมิลลิลิตร นะครับ เราก็จะเติมสารละลาย กรดไฮโดรคลอริกลงไปในบิวเรตนะครับ จากนั้นเราก็จะปรับปริมาตรนะครับให้จุดเริ่มต้นอยู่ที่ศูนย์มิลลิลิตรนะครับ เราจะไล่ฟองอากาศออกจากตัวบิวเลตด้านล่างให้ออกให้หมดนะครับ ตอนนี้ฟองอากาศออกไปหมดแล้วนะครับ เราก็จะปรับปริมาตรนะครับ อีกครั้งหนึ่ง ปรับให้อยู่ที่ศูนย์นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ปริมาตรนะครับสองของสารละลายกรดไฮโดรคลอริกนะครับในบิวเลตนะครับ สเกลเริ่มต้นอยู่ที่ศูนย์นะครับ ซึ่งความจุของบิวเลตนี้ก็จะได้ ห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ ต่อมาเราก็จะตวงสารละลาย โซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับ ปริมาตร ห้าสิบ มิลลิลิตร เช่นเดียวกันนะครับ เราก็จะเทสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ลงไปใน บิวเลตนะครับ แล้วก็ปรับปริมาตรลักษณะเดียวกับสารละลายไฮโดรคลอริกเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราก็จะไล่ฟองอากาศออกนะครับด้านล่าง พอไล่ฟองอากาศออกหมดแล้วเราก็จะเทสารละลายกลับลงไป เพื่อได้ปริมาตรตามต้องการนะครับ แล้วก็เซตค่าเริ่มต้นนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราได้ ค่าเริ่มต้นของปริมาตรสารละลายอยู่ที่ศูนย์แล้วนะครับ ซึ่งถ้าเราปล่อยสารละลายลงมาจนถึงขีดห้าสิบเราก็จะได้สารละลายห้าสิบมิลลิลิตรนะครับ จากนั้นเราจะไขนะครับ ไขสารละลาย กรดไฮโดรคลอริกนะครับสองโมลาร์ลงไป ในบีกเกอร์ที่อยู่ในแคโลริมิเตอร์นะครับ เราจะปล่อยลงไปจนถึงขีดห้าสิบมิลลิลิตรนะครับ เราก็จะได้ปริมาตรห้าสิบมิลลิลิตร โอเคครับ ตอนนี้เราได้สารละลาย กรดไฮโดรคลอริกห้าสิบมิลลิลิตรเราก็จะบรรจุตัวสารละลายเนี้ยพร้อมบีกเกอร์เนี่ยลงไปใน แคโลริมิเตอร์นะครับ แล้วก็ นำฝาซึ่งมีแท่งแก้วคนแล้วก็เทอร์โมมิเตอร์เนี้ยสวมกลับลงไปใหม่นะครับ แล้ว ตัวสารละลาย โซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับ ที่อยู่ในบิวเรตอีกอันหนึ่งเนี่ยครับ เราก็จะ ถ่ายใส่ลงไปในบีกเกอร์อีกใบหนึ่งซึ่งอยู่ข้างนอกแคโลริมิเตอร์นะครับ ตอนนี้เราก็ได้สารละลาย ไฮโดรคลอริกเอ้ยขออภัยสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับ ปริมาตร ห้าสิบมิลลิลิตร อยู่ในบีกเกอร์อีกใบหนึ่งนะครับ จากนั้นเราจะ วัดอุณหภูมินะครับของตัว สารละลายไฮโดรคลอริกนะซึ่งอยู่ใน แคลอริมิเตอร์ แล้วก็ตัวสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ซึ่งอยู่ในบีกเกอร์ด้านนอกนะครับ เราก็จะจุ่มตัว เทอร์โมมิเตอร์หมายเลขสองลงไปในสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับ แล้วเราก็ จะอ่านอุณหภูมินะครับ สลับกันนะครับ ระหว่างสารละลาย ไฮโดรคลอริกที่อยู่ใน แคลอริมิเตอร์กับสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่อยู่ด้านนอกนะครับ สลับกันทุกๆครึ่งนาทีนะครับ ก็คือ สามสิบ วินาทีแรกอ่านอุณหภูมิของตัวสารละลายโซเดียมเอ่อสารละลายไฮโดรคลอริก อ่า พอถึงถึงวินาทีที่ หกสิบ นะครับ หรือ หนึ่ง นาทีเนี่ยก็จะมาอ่านอุณหภูมิของตัวสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ พอถึงนาทีที่ หนึ่ง นาทีครึ่งนะครับ หรือว่า เก้าสิบ วินาทีเราก็จะมาอ่านอุณหภูมิของตัวสารละลายไฮโดรคลอริกอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็พอครบ สอง นาทีเราก็จะมาอ่านอุณหภูมิของตัว สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับ สลับกันไปจนครบ ห้า นาทีนะครับ เมื่อครบ ห้า นาทีแล้วนะครับ เราก็จะนำสารละลายนะครับโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับที่อยู่ในบีกเกอร์ด้านนอกนี้นะครับ เทลงไปใน บีกเกอร์นะครับที่อยู่ในแคลอริมิเตอร์นะครับ พอเทสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ลงไปแล้วนะครับ ให้เรา ปิดฝาแล้วก็ รีบคนอย่างรวดเร็วนะครับ เมื่อสารละลาย เข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็จะ จับเวลานะครับ แล้วก็ ในนาทีที่หกนะครับพอครบหกนาทีเนี่ยเราก็จะอ่านค่าอุณหภูมิของ ตัวสารละลายในแคลอริมิเตอร์นะครับ อ่านอ่านอ่านค่าอุณหภูมิทุกๆหนึ่งนาทีไปจนกระทั่งถึงนาทีที่ สิบห้านะครับ หรือพูดง่ายว่าจับเวลาอีกสิบนาทีนั่นเองนะครับ ซึ่งหลังจากการทดลองตอนที่ สาม เราก็จะได้ค่าอุณหภูมินะครับของสารละลาย ที่เกิดจากปฏิกิริยาระหว่างกรดไฮโดรคลอริกกับโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับ เป็นเวลา สิบ นาทีนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำไปพลอตกราฟเพื่อหาค่าอุณหภูมิที่มันทำปฏิกิริยากัน ว่ามันอุณหภูมิที่เริ่มทำปฏิกิริยากันจริงมันมีค่าอุณหภูมิเท่าไหร่โดยการพลอตกราฟนั่นเองนะครับ ซึ่งนักศึกษาก็จะ ต้องนำข้อมูลเนี่ยไปพลอตกราฟแล้วถึงจะได้ค่าอุณหภูมิผสมหรืออุณหภูมิ T-mix ออกมานะครับ ซึ่งการทดลองทั้ง สาม ตอนของแลบที่ ห้า ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ